ยอดสุดยอดสุดยอด
เป็นไงคะ เอาทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่
เอาถ่ายรูปครับถ่ายรูปมา เอาแล้ว ท่าอะไร
นาทีสุดท้ายครับนาทีสุดท้าย
หนึ่งสอง
กลุ่มไหนที่เสร็จแล้วสามารถเก็บอุปกรณ์
โอเคจ้ะ
แล้วก็
เลิศ
สวยงาม
คืนที่ staff ได้เลยนะครับ
เลิศเลิศเลิศ
เลิศค่ะ
อันนี้เงือกน้อยหรือเปล่าครับเงือกน้อย
ทุกกลุ่มแบบดูมีส่วนร่วมกันมาก
ระวังตัดนะลูก
สุด
ช่วยกันแบบไหนครับพี่ตาช่วยกันแบบไหนครับ
แบบนั้นเลยค่ะ
รู้สึกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแต่ว่าแบบทำได้ดีมากเลยอ่ะ
ใช
Good energy ครับ good energy
่
จริง
คือแบบ
โอเค30 วิสุดท้ายครับ
อุ้ยคนนี้หยิบกางเกงมาผิดข้างนะ
อันนี้หยิบสบงมาเหมือนแบบฐานที่แล้วหรือเปล่าเพราะฐานที่แล้วมี
พิธีกร
ฐานที่แล้วมีสบงพระด้วยนะคะ
เป็น นี่ค่ะสบงทรงพระ
พิธีกรเราบรรยายสิเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
สวยมากค่ะรู้สึกว่า create มาได้ดีมาก
อ๋อมีเปียด้วย
และดีไซเนอร์เนี่ย
อ๋อ อันนี้คิดว่าเข็มขัดแต่ว่าเป็นชื่อ
10 วิสุดท้ายครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลา
ทุกอย่างที่เราใส่ไปมันเป็นอุปกรณ์ในการ ไปอวกาศนะน้อง
ไอรอนแมน
ครับโอเคครับทุกคนปล่อยมือนะครับจากอุปกรณ์ครับแล้วก็พี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
staff ครับเก็บอุปกรณ์จากน้องครับ
ปล่อยมือนะ เดี๋ยวเชฟป้อมจะลงไปกิน
พี่ staff เก็บอุปกรณ์จากน้องครับ
ทุกคนวางอาวุธ
สวยสวย
พี่ staff เก็บอุปกรณ์จากน้องครับ
ของทุกคนสวยหมดเลยอ่ะ
ปึ้ง
โอเค น้องๆนั่งเป็นแถวนะครับเป็นกลุ่มที่หนึ่ง ไม่หมายถึงว่าคนที่ไม่ได้ใส่ชุดคนที่ใส่ชุดให้มาทางซ้ายของเวทีนะครับ
มาทางซ้ายเลยนี่ทางนี้นี่
วิ่ง
โอเคกลุ่มที่หนึ่งนั่งตรงนี้กลุ่มที่สองนั่งเป็นแถวตอนลึกนะครับหนึ่งแถวหนึ่งแถว
โอ้โหชุดอวกาศ
แถวตอนลึกหนึ่งแถว
แถวตาลึกแถวตาลึก
กลุ่มที่สองกลุ่มสองนั่งตรงนี้กลุ่มสองอย่ามานั่งตรงนี้ แล้วก็เรียงกลุ่มสามกลุ่มสี่ไปเรื่อยๆนะครับ นั่งเป็นแถวเรียบร้อยนะครับ เป็นแถวตอนลึกหนึ่งแถวนะ
ช่วยถือกล้องให้กูหน่อย ลูกถ่ายภาพนิ่ง ไลฟ์ YouTube จ้ะพอดีมันมีเพลงมีอะไรมัน สองสมันก็
น้องว่าคนนี้เหมือนครูนาทีไหม อุ้ยน้องรู้จักครูนาที
น้องรู้จักไหม
ที่เข้ามาตอน เลยค่ะ
แย่มาก โอเคครับตามที่เราคุยกันไว้ก็คือพี่ให้เวลาน้องคนละ1 นาทีในการ present แล้วพี่ก็จะ โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาจริง
แต่ว่าทีนี้อธิบาย
ก็คือ1 นาทีพี่จะให้น้อง present ใช่ไหมครับ น้องสามารถเอากี่คนในกลุ่มก็ได้มา present โดยที่พี่จะให้ present เรียงก็คือ1ถึง4ไปเลย เมื่อน้อง present เสร็จให้น้องไปรับของรางวัลจากโต๊ะของรางวัลตรงนู้น
เนี่ยของรางวัล
โดยที่ของรางวัลของคนที่ present กับคนที่แต่งชุดก็คือปากกา แล้วทีนี้พี่ก็จะให้พี่ staff เป็นคนโหวตว่าใคร present ได้ดี แล้วก็แต่งชุดได้ดี และก็คิดว่าจะอยู่รอดบนดวงจันทร์ได้ดีที่สุด โดยที่พี่จะให้กลุ่มที่หนึ่งเริ่ม present เลยครับ ในกลุ่มที่หนึ่งมา present ได้เลย ลุกมาเลยครับกลุ่มที่หนึ่ง
ขอเสียงกลุ่มที่หนึ่งหน่อยค่ะ
พี่จะเริ่มจับเวลาเมื่อน้องเริ่มพูดนะ จับเวลาแล้วเริ่มพูด
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะสำหรับผลงานของกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็มีชื่อว่า Japan 5007 ค่ะก็ ชุดก็จะเป็นหันหมุนหมุนหมุนเป็นดังนี้ นี่ก็จะเป็นแบบว่ารองเท้าถุงเท้าที่แบบว่าคอยแบบว่าถ่วงน้ำหนักเวลาเราอยู่บนดวงจันทร์ใช่ไหมมันจะแบบใช่จะลอยได้เราต้องเอาไว้ถ่วงน้ำหนัก อันนี้เข็มขัดให้ชุดมันไม่ป่องเนาะเดี๋ยวป่องมันก็จะลอย อันนี้นะคะข้างหลังอันนี้อยากนำเสนอมากนี่ก็คือก็เป็นถังออกซิเจนถังออกซิเจนนะคะถ้าไม่มีถังออกซิเจนเป็นไงเป็นไงตายหายใจไม่ออก อันนี้ก็ท่อ อะไรสักอย่างนี่แหละไม่รู้เขาทำไมเหมือนกัน เอาไว้แบบว่าแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ อันนี้ก็เป็นหมวกอวกาศกับหมวกอาบน้ำเอาไว้ไม่ใช่ แว่นนะคะเอาไว้แบบกันพวกสารพวกฝุ่นที่มันมาจากไหนก็ไม่รู้เข้าตานะคะ แล้วก็ ค่ะ มีดังนี้ค่ะ Japan 5007 ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ หมดเวลาพอดี ไปทางนู้นเลยครับ ต่อไปก็กลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สองมาเลย แล้วก็คน present
ไหนไหนขอเสียงกลุ่มที่สองหน่อยสิ
น้องปากกาน้อง น้องปากกาน้อง
ไหนไหนโชว์ตัวก่อนโชว์ตัวก่อนโชว์ตัวก่อนหมุนรอบหมุนรอบโชว์ตัวก่อน
โอ้ไม่ดังเลย
โอ้ย
สวยมาก
ปีกนางฟ้า อ๋อใช่สวยเพราะเป็นผู้หญิงคนเดียวอะไรอ้าวไม่ใช่น้องสวยอยู่แล้ว
ค่ะสำหรับกลุ่ม2นะคะ ชุดนี้ชื่อว่า Princess Apollo 127 ค่ะ ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะเราจะอธิบายเกี่ยวกับว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบนโลกไหนเราก็ต้องสวยไว้ก่อนค่ะให้ขออนุญาตให้พี่เขาหันอีกเอ้ยหมุนรอบอีกรอบนึงนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ว่าข้างหลังเนี่ยจะมีการตกแต่งอย่างสวยงามจากน้องๆนะคะ ที่เขียนว่าแบบว่า ใช่ค่ะมันไม่ใช่ชุดนักเรียนค่ะใจเย็นๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโบนะคะ แสดงให้เห็นว่าเราอ่ะจะอยู่ยุคไหนเราก็สวยเราสวยได้ทุกยุคค่ะ มีการตกแต่งชุดให้ดูสวยงาม ส่วนเรื่องการเอาตัวรอดนะคะ เราสามารถเอาตัวรอดได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนสวยอยู่ที่ไหนก็สวยอยู่ที่ไหนก็เอาตัวรอดได้ ถ้าเราเป็นคนสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค จบไปแล้วนะครับ ภายใน
เนี่ย
แป๊บเดียว
ชอบความ 127 มากเลย
รางวัลรางวัล น้องคนที่ present กับคนที่ใส่ชุดไปเอารางวัลนะครับ
มารับของรางวัลด้วยนะคะ
โอเคครับ ต่อไปกลุ่มที่3ครับ
กลุ่มที่สามกลุ่มที่สาม
โอเค
อย่างอื่นไหม
มีเสียงไหม
กลุ่มที่3มีเสียงไหมเอ่ย
ไม่เผื่อเราหาอีกไงใช่ไหมล่ะ
ไม่เล่นด้วยกันเลย
เออ
นี่นะครับ จะมารีวิวชุดนะครับว่าคืออะไรบ้างนี่ครับเห็นอันนี้ไหมครับคืออะไรคนอื่นอาจจะเป็นมือโดเรมอนแต่เนี่ยนวมครับเอาไปต่อยเอเลี่ยนแบบเอเลี่ยนปุ๊บต่อยเลยไหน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 ต่อยไงต่อยโชว์ดิ โอ้ยไปแล้วพี่ เอาต่อไปนะครับอันนี้คืออะไรครับเข็มขัด ยิงลำแสง
แล้วก็นะคะ ให้น้องเห็นด้านหลังเป็นกระเป๋านะคะ ที่เอาไว้แบบว่าเก็บพวกสิ่งของเอาไปทดลอง อย่างเช่นแบบพวกหินจากดวงจันทร์อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เห็นแบบนี้คือเราเป็นเรดาร์จับสัญญาณของเอเลี่ยนนะคะ แล้วแบบว่าเวลาเจอเอเลี่ยน ก็จะใช้นวมต่อยได้เลยอะไรประมาณนี้
อ้าวต่อไปนะครับนี่ครับทุกคนเห็นแว่นที่แตกไหมครับมันไม่ใช่แว่นธรรมดานะครับมันคือมันแตกเพราะอะไรมันยิงลำแสงไปแล้วรอบนึงมันเจอเอเลี่ยนไง ครับผมครับ
โอเค หมดเวลาครับผม ไปรับของรางวัลทางด้านนู้นเลยครับ ต่อไปครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับ
เป็น present ที่สุดมากเลย
กลุ่มนายฮงอี้
ปากกาครับน้อง
ใคร present ครับ ใคร present มาเลยครับ
ขนมไม่ได้เหรอ
นี่นะสีหน้าของดาราท่านหนึ่ง ดาราท่านหนึ่ง
ท่านใด
เอา ไม้ไหมเอาหนังสือ
เดี๋ยวเลยเนี่ย
จะให้เด็กมันเลย หนังสือ
อันชุดนี้ชื่อชุดว่าเอเลี่ยน01อันตรงนี้มันคือไม้นะครับไม้ไว้สื่อสาร ตรงนี้ก็เป็นส่วนหมวกนะครับก็ถ้าปิดหน้าจะมองไม่เห็น อันนี้กางเกง กันได้ทุกอย่างยกเว้นเอเลี่ยน อันนี้ รองเท้านั่นแหละ รองเท้าอันนี้ก็ถุงมือเอาไว้กัน เศษอุกกาบาต
อันนี้ เอาไว้ทำธุรกิจได้ครับแบบ คนอยู่บนดวงจันทร์หิว น้ำผึ้งไปเก็บผึ้งที่โลก แล้วก็มาขายที่ดวงจันทร์ครับ
ก็ชุดเราหันหลังหันหลังหันหลังอันนี้ คล้ายๆซูเปอร์แมนใช้บินได้ สามารถบินไปตรงไหนก็ได้ ก็บินเอาไง
หมดเวลาครับหมดเวลา
เอ๊ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง4กลุ่มด้วยครับ โอเค น้องไปรับรางวัลตรงนู้นเลย โอเค พี่ staff ครับ รวมตัวครับโหวตให้น้องๆครับ
ครับ
ถ่ายครับ อ่ะงั้นถ่ายรูปก่อนนะครับขอให้น้องที่แต่งชุดนะครับ
เอาปากแก โอ้ย
มาข้างหน้านะครับ แล้วน้องที่นั่งอยู่ข้างล่างให้หันหลัง หันหลังครับหันหลัง
อุ๊ยมิสแกรนด์
โล
ว้าว
หันหน้าไปหาครูทิศครับหันหน้าไปหากล้องครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเบอร์ห้าเบอร์ห้า หนึ่งสองสามหนึ่งสองจิ้มแก้มจิ้มแก้มหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับวิดีโอครับ ให้พูดว่าอพอลโลเฮ้ อพอลโลอพอลโลสามสองหนึ่งอพอลโลเฮ้ ขอบคุณครับ โอเค ให้พี่ staff โหวตก่อนนะครับ ไปครับพี่ staff ไปช่วยกันโหวตครับ ไปที่มุมตรงนู้นครับ ไปพี่ staff ครับไปโหวตครับ พี่ staff ไปโหวตครับ
น้องๆน้องๆที่แต่งชุดหันหลังนะคะยืนห่างๆกันหน่อยเร็ว น้องมานี่เหยียบขวามามานี่มานี่ ยืนห่างๆกันยืนห่างๆกัน น้องมานี่
โอเค
พี่สตาฟเริ่มโหวตเลย
พี่ staff ครับ
ต่อ ไปข้างหลังน้อง
พี่ staff ไปข้างหลังน้องๆน้องๆห้ามแอบดูนะ ห้ามแอบ หันหลังดูเด็ดขาด พี่จ๋าพี่โบช่วยโหวตด้วยครับ
ๆด้วยเหรอได้
ได้ พี่เซนพี่ชูคีพี่ป๊อปครับมาช่วยโหวตด้วยครับ
พี่ที่ดูแลน้องๆมาโหวตด้วยแล้วมั้ย
โอเค โอเค ฮะ
ชวนน้องไหม
เออ
เอ้ยเราเสมอกันไม่ได้
พี่ขอนับหน่อย
ตอมโหวตด้วย ตอมเลือก
ตรงไหนเสมอกัน
สามอ่ะ สามอ่ะ ครูอาทิตย์โหวตให้หน่อยค่ะ
พี่โหวตเองพี่โหวตเอง
ใช่มันสี่เท่ากันใช่ไหม
เสียงเดียวเสียงมึงก็ชนะแล้วเพื่อน
กูชนะเอง นี่ไง โอเคได้คนชนะแล้ว
โอเคน้องๆน้องรีบแต่งชุดหันมาค่ะ
โอเค ชนะอันดับหนึ่งก็คือกลุ่มที่เท่าไหร่กลุ่มนี้กลุ่มที่เท่าไหร่
น้องไง
อันนี้กลุ่มที่เท่าไหร่นะกลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มที่สี่ชนะ แล้วก็ลองคู่ก็คือกลุ่ม
กลุ่มที่ น้องกลุ่มไหนคะ
กลุ่มที่เท่าไหร่กลุ่มที่สามกับกลุ่มที่
หนึ่งค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งแล้วก็ที่ท้ายก็เป็นกลุ่มที่ สอง
คนสวยของเรา
คนสวยนะครับโอเค กลุ่มชนะไปรับรางวัลนะครับพี่สตาฟเตรียมของรางวัลให้น้องด้วยครับ ของรางวัลมีพอน้องทุกคนไหม
ขอบคุณค่ะ ได้คนชนะแล้วครับ นะครูมอบก็ดีเหมือนกัน ได้ครูมอบถ่ายรูปหน่อย กดไลค์หน่อย ถ่ายรูปหน่อยจ้ะ จับให้หน่อยจ้ะ
โอเค แก้มเอากล้องมาด้วย โอเคน้องเหยียบตามด้วยครับ
ครับ ยิ้มครับแม่ยิ้มยิ้ม ไม่แค่หน่อยเนาะ
ขอบคุณครูอาทิตย์ครับผมโอเค กิจกรรมของฐานพวกพี่ก็เสร็จสิ้นเป็นเพียงเท่านี้ครับส่วนน้องๆถ้าอยากถ่ายรูปก็บันทึกภาพได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยถอดชุดให้พวกพี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ภาพสั่นหน่อยนะครับ
พี่สตาฟครับแจกน้องให้มันหมดเลยครับแบ่งขนมน้องกินนะ